มา โดนล็อกด่านลังนกด้วยเนี่ยตาที่มีเนี่ยคนจีนสี่คนแล้วคนหนึ่งเป็นรูปโลกอ่ะกลัวชิบหายเลยกลัวมีคนหนึ่งเป็นโปอ่ะคือรูปโลกก็น่ากลัวสุดแน่ป่ะมีโดดเรียกด้วยผมว่ามีคนโปให้นอนอย่างเงี้ย คือแบบห้าวหาญอย่างเงี้ยโปแน่แน่ ว่านะแน่มีคนอยากจุ๊บเว้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอเค แน่โดดตู้เรียก คนพร้อมจูเราไม่ไล่นะโอเค คือไม่งั้นนี่คือแบบโดนปั่นฟรีอะไม่รู้ว่าใครโปมั่งอะ มาตีสี่อย่างงี้นี่คือน่ากลัวน่ากลัวจัดไปหาเครื่องที่ไม่ได้โดนกั้นเนาะ ไม่รู้ว่าปั่นไหนด้วยโหแล้ว ด่านที่หมอกยั่งหนา เครื่องนี้ได้นิดนึงด้วยเนี่ย ว่าเดี๋ยวเมาส์สั่น ผมว่าน่าจะเนียนอยู่ขอบแมปไม่ใช่ไม่ได้ขอบแมป โอเค รอลุ้นนะ <laughs> รอลุ้นจะมีคนโปรไว้โคตรน่ากลัวจัดเลยอ่ะมีคนเสก โอ้โหโทเทมพรสองอันเลยอะโคตรโคตรโหด เอ้ยไม่โดนสั้นเกิน น่าจะเอาไอ้นอนแบบเพิ่มระยะมา มาไปไหนเอ่ย ไม่ถึงต่างระดับงัดไม่ได้ มาเพื่อน นี่หมดเลยสามสี่หนอ อะไรคนนี้แหละ ทางตันไปไหน เดี๋ยวหายอ๋ออยู่ฝั่งนี้อ่าเดวิดคิง ทำไรวะเนี่ย ทำไร ทำไร ห้าวหาอะไรเงี้ยโป้เนี่ยแต่อยาก โอเคปล่อยอะ หัดเล่นไปเนี่ย <laughs> เริ่มน่ากลัวจัด อ่าสวัสดีไซน่า ไอ้ยไม่จะออกประตูวิ่งเข้าฝั่งนี้เฉยเลย มาเอ้ยรู้เองโคตรโหดรู้ไหมไหม เอาว้า โอเคเพื่อนงัดมา จริงๆเราแขวนอะไรก็ได้นะแต่ขอลองดูเชิงก่อนนะ โดดล่างวะเนี่ยไม่ เอ้ยเดี๋ยวส่องไฟโดนได้ไงวะเนี่ย <laughs> มีแต่คนน่ากลัวจัดตอนนี้ เนี่ยเดวิดคนเนี้ยแปลกๆมากเลยผมส่งกงแล้วผมไม่สนละ จะได้แบบหลุดฮุกไม่ได้ ได้ยินเสียงคนโดดลงข้างล่างอ่า เนี่ยมันเล่นแปลกๆนะ เล่นแบบโยนแปลกๆเนาะ รู้สึกเหมือนจะเป็น อ๋อมาเล่น perk มา โอเค มาผมโดดมาเลยมา ให้เขาใช้ไปเลยฮะ ทันปะ ตอนแรกนึกว่าจะโปรกันไม่น่าทันนะฮุกอยู่ไกลอยู่นะ แต่ตัวเนี้ยเราส่งกรงได้ถ้าเกิดเขาติดกรงเราอะ มา อ๋อไม่แปลกใจว่าทำไมเขาห้าวจัดโอเคอะ ต้องทำให้เขาติดกรงให้ได้อะ แล้วเราก็จะสบายเลยข้างหน้ามีลวดอยู่นะเหยียบหน่อยสวยแค่นั้นแหละ easy มากแก้ perk มาอย่างเงี้ย บอกเลยว่า easy มาก <laughs> ไอ้นี่ก็จะอื้อหือข้างบนอย่างเดียว ส่งไป ได้แขวนเหมือนกันนะเดี๋ยวได้ยินเสียงคนโดด ปะเนี่ย อ๋อคนนี้ได้นิดนึงโอเคกระทืบก่อน ไอ้ว่ะไปเล่นอยู่ไกลๆ ถ้าเกิดเขาไปเล่นอยู่โซนไกลๆอย่างนั้นน่ะก็ สบายนะเขาจะได้เล่น perk มาไม่ได้อะ โอ้แหวนี่มันตีเสียนอนนะเล่นอย่างเงี้ยเล่นแบบเอามาเล่น perk มาเล่นที่สูงเงี้ย โอเคเพื่อนนี่ก็จะดิ่ง ขึ้นบ้านใหญ่อย่างเดียวน่าจะ perk มาสี่คนเลยนะคิดว่า มาผมไม่ยอมหรอก อะไรจะแบบอยากลงอยากเล่นขนาดนั้น นี่สตีฟแฮริงตัน เดี๋ยวงัดไปโดน เนี่ยเขาจะเล่น perk มามาก โอเคผมลากตามไปนะ อยู่ข้างหลัง โอเคเพื่อน <laughs> อะไรจะอยากเล่น perk มากันนะว่าได้ยามจริงเหรอ ไฟฟงนี่ไม่ปั่นได้อย่างแล้วมั้งเนี่ย จะเล่น perk มาอย่างเดียว หมายเพื่อนอ่ามีมีแผนกปั่นไฟอยู่ ผมปล่อยแห้งเลยปะ น่าจะมี rune ไม่ใช่ rune ดิ boon totem แบบลูกเองเรื่อยๆอ่ะคิดว่านะ เดี๋ยวโอ้โหนี่ก็ มีคนเจ็บรวดแล้ว มาเพื่อน ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมหรอกโอเค อ่านี่ติดลวดสวยนะ ถ้าติดลวดอย่างเงี้ยผมส่งกงเรื่อยๆอ่ะ <laughs> อะไรจะอยากเล่น perk มาขนาดนั้น มา คนนี้เล่น perk มาใช่ไหม ผมขีดลวดทั่วๆนะ สตีฟไหนละนี่ไง ผมไม่ผมให้เขาโดดลงมาเลยนะให้เขาหลุดมาเลยฮะผมผมไม่สนอ่ะอ่ะหลุดมาดิดิ้นมาดิ คือผมคิดว่าเขาไม่น่าวิ่งลงจากตรงเนี้ยผมปล่อยหลุดเลย เอาดิ เอาดิ <laughs> เอาไม่ดิ้นแล้วเหรอไม่ดิ้นแล้วเหรอ ไม่ดิ้นก็โดนนะ ไม่ไม่ดิ้นก็โดนนะ มาดิเอาอีกดิ จริงๆฮุกอยู่ใกล้ๆก็มีนะแต่ช่างมันนะ เอาเด้เอาเด้ติดลวดมา เอาเด้อ่าฮ่า เขารู้แล้วฮะว่าผมจะส่งกง <laughs> ดีแล้วแบบเจอเขาแบบ อยากเล่น perk มามากๆอยากเล่น perk มามากๆส่งกงไปมาฮะสนุกหรือไง ผมคิดว่าเขาน่าจะมี เอ่อ boon ที่ว่าลุกเอ็นได้เรื่อยๆอ่ะของ ของใครนะของของโจนา มีฮุกหนีนะเพื่อนผมไม่โดดลงไปหรอกฮุกอยู่ใกล้ๆนี่เองนี่ไงนี่ก็เปิดไม้อีกคนหนึ่ง <laughs> ไม่ได้คนอยากเล่นม้า เดินทั้งคืนเลยไปเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ม้าอย่างนั้น เรียบร้อยตายเลยหนึ่ง ติดเล่นมากๆโอเคตอนนี้บาร์บีคิวมาร์เกอร์เลยเนี่ย เรียบร้อยตายคู่นี่ไง perk boon เนี่ยได้ boon ลกเองเรื่อยๆนะ อยากมารังแกผีเจอผมรังแกไป ไอ้ไม่โดนวันนี้โยมคม ที่แคบ มาลากตามไปนะ เดี๋ยวโอ้โหงัดช้าไปไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าหรอกไอ้ไปได้เลยมา โอเค เป็นไงจะเล่นชิวๆ ไปเจอคนแบบอยากเล่นม้า สงสัยแบบอยากโดนทั้งคืนแน่คนที่แบบ ไอ้คนนี้เอวมันพลิ้ว มาให้ผมติดเล่นแล้วฮะคือมันสบายแล้วอ่ะ คือเซอร์เขาแบบตายไปแล้วสองอ่ะที่เหลือก็คือสบายแล้วไม่มีอะไรยากเกินไปของเล่นมันเยอะขวด <laughs> ผมว่านะน่าจะทะเลาะกันชิบหายอ่ะคือเอาม้ามาก็ไม่ช่วยอะไรอ่ะ ไหนวิ่งยาวเลย คนนี้ไม่น่าเหลือของเล่นอะไรนะตายยากเลยปะไม่ดูนะ ถูกไหมไหม ไอ้ปะคนนี้มันพิ้วมากไม่ได้เพื่อนแม่เข้าหรอก <laughs> โอเคผมหา เอ่อนี่ไงเอลดี้กำลังเข้าบ้านใหญ่ไปเจ๊รอยหายตรงเนี้ย เข้าตู้ปะ คือรอยหายตรงเนี้ย ไม่ อยู่ไหนก็ไม่รู้จริงๆผมไม่อยากปล่อยรอยนะคือผมแบบยังไม่อยากแขวนอะอยากเก็บสี่อะเหมือนเขาอยากมารังแกผมมากอะ อยากเล่นมามากๆ เนี่ยรอยเขาหายบ้านใหญ่เนี่ยแล้วผมหาเขาไม่เจอละเดี๋ยวเจอเจอลวด ลวดมัน มาทางเนี้ย มันจะเข้าฝั่งนี้ปะ เมื่อกี้ผมเห็นลวดตรงเนี้ย น่าจะวิ่งออกไปละ นี่ไง ไม่ได้ออกหรอกเนียนอยู่นี่แหละ โอเค รอพบไหมอันไอ้ติดลวด โอเคเขาติดแล้วดิ มาเพื่อนรอพบไม้ โดนไปก่อน อ่าเมื่อกี้เขาปั่นบ้านใหญ่นี่ โอเคผมแขวนเลยนะ ถ้าเกิดเขาจะปล่อยตายเรื่องของเขาแล้วกัน ขี้เกียจแล้วเดินหามานานมากเลย นี่ไงเห็นออร่าเขาอยู่ไกลๆเลย มาเพื่อน <laughs> จบเกมกันดีกว่า <laughs> โคตรแบบโคตรปั่นอยากแกล้งผีอะเจอผีแกล้งกลับเด ไปไหนเอ่ย อ่าวิ่งยาว ไม่มีไรจบนะเรางัดตามไปแล้ว โบโลมีปะไม่น่ามีนะ ไม่มี <laughs> ค่อนข้างสวยเลยโอเคนี่ส่งโกงฮะแทงหลังไม่ได้หรอกส่งไป โอเคจบสักที นะนี่ก็ไม้คนหนึ่ง ม้าสี่คนเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้โหมันจะเล่นชิวๆไม่เจออะไรวะเนี่ย ดีมากผมโชคดีผมเล่นตัวนี้พอดีอ่ะมันส่งกงได้อ่ะมาก็มีประโยชน์อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอพยักหน้ากันพยักหน้า <laughs> ขอดู perk หน่อยผมว่าม้าสี่คนแน่ผมคิดว่านะแล้วก็น่าจะมี boon ที่ว่าลุกเรื่อยๆของโจนา อ่านี่ไงม้าหนึ่งสองสามแล้วก็ boon อันนี้ไง boon ที่ลุกเองเรื่อยๆโอ้โห นี่มันแบบจะมาแกล้งผีดีกว่า easy <laughs> เกมกาก มองหน้ามองหน้าหาเรื่องอะ ไม่ผมมีสัจจะพอผมไม่เล่นอะผมไม่เล่นกับมันอะ